สรุปผลการปฏิบัติงาน กศน.อำเภอบึงสามัคคี ประจำเดือนมกราคม 2566 วันที่ 5 มกราคม 2566 นางสาวหยาดพิรุณสุปัญญา รักษาการผู้อำนวยการกศน.อำเภอบึงสามัคคี พร้อมด้วยคณะครู บุคลากร เข้าร่วมประชุมประจำเดือนครั้งที่ 12/2565 เดือนธันวาคม 2565 ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร โดยมีการสวดมนต์ไหว้พระ และเปิดเพลงบ้านเกิดเมืองนอน เป็นเพลงประจำจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งเป็นนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร การประชุมตามระเบียบวาระการประชุม สรุปผลการดำเนินการเบิกจ่ายงบประมาณประจำปีงบประมาณของแต่ละอำเภอ พร้อมทั้งร่วมส่งนายพีรพงษ์รุ่งเรืองศิลป์ที่จะไปรับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการกศน.จังหวัดปราจีนบุรี วันที่ 6 มกราคม 2566 นางสาวหยาดพิรุณสุปัญญา รักษาการผู้อำนวยการกศน.อำเภอบึงสามัคคี พร้อมด้วยคณะครู ร่วมขออวยพรปีใหม่ จากนายสุรพลละลอก นายอำเภอบึงสามัคคี และพระมหาอภิชาติ กิติวรัญญู เจ้าอาวาสวัดทุ่งสนุนรัตนาราม เพื่อเป็นสิริมงคล เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ประจำปีกระต่ายทอง 2566 วันที่ 9 มกราคม 2566 นางสาวหยาดพิรุณสุปัญญา รักษาการผู้อำนวยการกศน.อำเภอบึงสามัคคี พร้อมด้วยคณะครู บุคลากร เข้าร่วมประชุมรับนโยบาย โดยว่าที่พันตรีดำริ ติยวัฒน์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร มอบนโยบายในการจัดการศึกษาให้ได้มาตรฐานในศตวรรษที่ 21 และยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาหลักสูตร สื่อ เทคโนโลยี นวัตกรรมด้านการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ พัฒนาส่งเสริมบุคลากร ให้จัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน พร้อมทั้งร่วมต้อนรับแสดงความยินดี ที่ท่านได้มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ 10 มกราคม 2566 นางสาวหยาดพิรุณสุปัญญา รักษาการผู้อำนวยการกศน.อำเภอบึงสามัคคี เข้าร่วมมอบผ้าห่มพระราชทาน โดยนายสุรพลละลอก นายอำเภอบึงสามัคคี เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน พร้อมชุดยาและเวชภัณฑ์ ที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดสรรจำนวน 100 ผืน เพื่อนำไปมอบให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอากาศที่หนาวเย็น ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง และผู้ยากไร้ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอบึงสามัคคี วันที่ 11 มกราคม 2566 นางสาวยาพิรุณสุปัญญา รักษาการผู้อำนวยการกศน.อำเภอบึงสามัคคี มอบหมายให้นายวิวัฒน์แสงพุ่ม ครูกศน.ตำบล จัดกิจกรรมเรียนรู้นอกห้องเรียนของนักศึกษา ในโครงการ การศึกษาวิจัย ระบบการผลิตพลังงานสะอาดสำหรับชุมชน ด้านนวัตกรรม ระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ ลดต้นทุนน้ำมัน ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ณ ศูนย์เรียนรู้ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หมู่ 3 บ้านวัดใหม่ ลุงเฉลิมคีรี วันที่ 11 มกราคม 2566 นางสาวหยาดพิรุณสุปัญญา รักษาการผู้อำนวยการกศน.อำเภอบึงสามัคคี พร้อมด้วยคณะครู เข้าร่วมเป็นตัวแทน ในการนำเสนอผลการดำเนินงาน To be Number One จังหวัดกำแพงเพชร ประเภท To be Number One อำเภอบึงสามัคคี ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ ห้องประชุมวชิระปราการ สำนักงานสาธารณสุข จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ 13 มกราคม 2566 นางสาวหยาดพิรุณสุปัญญา รักษาการผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบึงสามัคคี มอบหมายให้คณะครู เข้าร่วมจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2566 ณ โรงเรียนบ้านไผ่งาม ตำบลวังชะโอน โดยมีนายวัชระชัย อัครราช ผู้อำนวยการ และให้การต้อนรับ ซึ่งการจัดกิจกรรมประกอบด้วย การวาดภาพระบายสี การเล่นเกม การเป่าลูกโป่ง การตอบคำถามชิงรางวัล ได้รับความรู้ ความอบอุ่น และความสนุกสนานพร้อมเพรียง พร้อมกับรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะของเด็กๆ วันที่ 13 มกราคม 2566 นางสาวหยาดพิรุณสุปัญญา รักษาการผู้อำนวยการกศน.อำเภอบึงสามัคคี เข้าร่วมประชุม โดยมีนายสุรพลละลอก นายอำเภอบึงสามัคคี เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อม และมอบหมายภารกิจในการดำเนินการโครงการ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน และกิจกรรม หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว จังหวัดกำแพงเพชร ณ ห้องประชุมละหารรังสรรค์ เทศบาลตำบลละหาร การดำเนินโครงการดังกล่าว จังหวัดกำแพงเพชร กำหนดดำเนินงานโครงการในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 ณ เทศบาลละหาร ตำบลละหาร อำเภอบึงสามัคคี วันที่ 14 มกราคม 2566 นางสาวหยาดพิรุณสุปัญญา รักษาการผู้อำนวยการกศน.อำเภอบึงสามัคคี พร้อมด้วยคณะครู เข้าร่วมกิจกรรมในการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ เทศบาลตำบลละหาร ซึ่งทางกศน.อำเภอบึงสามัคคี ได้นำกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน นิทานบันเทิงจิต เพื่อส่งเสริมการอ่านให้กับเยาวชน ให้มีนิสัยในการรักการอ่าน และการให้บริการไอติมหรรษาพาชื่นใจ ซึ่งมีนายสุรพลละลอก นายอำเภอบึงสามัคคี เป็นประธานในการเปิดโครงการดังกล่าว วันที่ 16 มกราคม 2566 นางสาวหยาดพิรุณสุปัญญา รักษาการผู้อำนวยการกศน.อำเภอบึงสามัคคี พร้อมด้วยคณะครู เข้าร่วมกิจกรรมวันครูแห่งชาติ ประจำปี 2566 ณ หอประชุมโรงเรียนละหารวิทยา โดยมีนายสุรพลละลอก นายอำเภอบึงสามัคคี เป็นประธานในพิธี มีกิจกรรม นิมนต์พระภิกษุสงฆ์จำนวน 9 รูป เจริญชัยมงคลคาถา ถวายภัตตาหารและปัจจัยแด่พระสงฆ์ ครูอาวุโสนอกประจำการ กล่าวนำสวดคำฉัน บูชาครู มอบเกียรติบัตร และรางวัลเชิดชูเกียรติ เนื่องในวันครู ประจำปี 2566 วันที่ 19-20 มกราคม 2566 นางสาวหยาดพิรุณสุปัญญา รักษาการผู้อำนวยการกศน.อำเภอบึงสามัคคี พร้อมด้วยคณะครู เข้าร่วมโครงการออกข้อสอบ วัดผลสัมฤทธิ์ระหว่างภาคเรียน ในภาคเรียนที่ 2/2565 ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร เพื่อนำมาเป็นเครื่องมือในการวัดผลสัมฤทธิ์ระหว่างภาค อย่างมีประสิทธิภาพ ในการวัดประเมินผลการเรียนของนักศึกษาต่อไป วันที่ 19 ถึง 20 มกราคม 2566 นางสาวหยาดพิรุณสุปัญญา รักษาการผู้อำนวยการกศน.อำเภอบึงสามัคคี มอบหมายให้นายวิวัฒน์แสงพุ่ม ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมเป็นวิทยากรเครือข่ายของอบต.ตำบลบึงสามัคคี โครงการถังขยะเปียก ลดโลกร้อน ประจำปีงบประมาณ 2566 โดยมีนายสุรพลละลอก นายอำเภอบึงสามัคคี เป็นประธานเปิดโครงการ โดยนายวิรุณ สิริพันธ์ นายกอบต.บึงสามัคคี กล่าวรายงาน โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ครัวเรือนอาสาสมัครท้องถิ่น รักโลก อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และประชาชนที่เข้าร่วมโครงการ จัดทำถังขยะเปียก และการบริหารจัดการขยะเปียก ลดโลกร้อน อย่างถูกต้อง วันที่ 23 มกราคม 2566 นางสาวยาพิรุณสุปัญญา รักษาการผู้อำนวยการกศน.อำเภอบึงสามัคคี ประชุมแจ้งเรื่องข้อราชการต่างๆ ในการมอบนโยบาย การปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อม ในการเข้าการแข่งขัน กศน.เกมภาคเหนือ กิจกรรมเครือข่ายที่สำคัญ เป็นการวางแผนงานเพื่อให้งานออกมาอย่างมีประสิทธิภาพ วันที่ 24 มกราคม 2566 นางสาวหยาดพิรุณสุปัญญา รักษาการผู้อำนวยการกศน.อำเภอบึงสามัคคี มอบหมายให้นายวิวัฒน์แสงพุ่ม เข้าร่วมกิจกรรมเครือข่าย ปปช. โครงการสตอง จิตพอเพียง สำนักงานปปช.จังหวัดกำแพงเพชร ประจำปีงบประมาณ 2566 ประชุมเชิงปฏิบัติการ ชมรมสตอง จิตพอเพียง ณ โรงแรมชากังราว จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ 26 มกราคม 2566 นางสาวหยาดพิรุณสุปัญญา รักษาการผู้อำนวยการกศน.อำเภอบึงสามัคคี พร้อมด้วยคณะครู เข้าร่วมงานเครือข่ายเกษตร ในงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ ประจำปีงบประมาณ 2566 ครั้งที่ 1 ณ โคกหนองนาโมเดล หมู่ 1 ตำบลละหาร อำเภอบึงสามัคคี โดยมีนางสาวสุภัตตาคล้ายทิม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ และนายสุรพลละลอก นายอำเภอบึงสามัคคี กล่าวรายงาน โดยกิจกรรมในครั้งนี้ ทางกศน.อำเภอบึงสามัคคี ได้นำกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การฝึกอาชีพระยะสั้น ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรปลอดสารพิษ เข้าร่วมกิจกรรมในโครงการครั้งนี้